ชมค่ะตอนนี้แหม่มกำลัง จะพาคุณผู้ชมไปชมบ้านร้านหญ้านะคะ ที่ดินพร้อมบ้าน 5 ไร่ 18 ตารางวานะคะ ตอนนี้แหม่มเดินมาเพราะว่าด้านหน้าเนี่ยเขาทำท่อระบายน้ำอยู่นะคะ คาดว่าน่าจะประมาณนั้น เราเดินมาตามถนนคอนกรีต ตรงนี้นะคะ ถนนคอนกรีต ด้านนี้ประมาณ 200 เมตร แล้วเราก็เลี้ยวขวานะคะ เราเลี้ยวขวาไป ตรงด้านโน้นนะคะคุณผู้ชม ตรงนี้จะเป็นคลองคันฉู เป็นคลองธรรมชาติ ที่ติดกับถนนเลียบคลองติดถนนตรงนี้ แล้วก็มีรั้วบ้านสวยๆ อยู่ตรงโน้นที่คุณผู้ชมเห็นนะคะ ตอนนี้แบบมีลูกค้ากำลังมาชมบ้านอยู่นะคะคุณผู้ชม ตรงนี้เป็นคลองธรรมชาติค่ะ เราเดินมาตาม ถนนสาธารณประโยชน์เลียบคลองคันฉูนะคะคุณผู้ชม แล้วเดี๋ยวเราก็จะเจอบ้านอยู่ทางด้านซ้ายมือ ที่คุณผู้ชมเห็นเป็นรั้วด้านซ้ายนะคะ นั่นคือบ้าน พร้อมที่ดิน 5 ไร่ 18 ตารางวานะคะ วันนี้แบบมีลูกค้านัดชมบ้านหลังนี้ บ้านหลังนี้มันจะบอกว่าคุ้มมากๆอยู่แล้ว เพราะว่าในที่ดิน 5 ไร่ 18 ตารางวาเนี่ย เราจะได้บ้าน2หลังด้วยกัน ล้อมรั้วเรียบร้อยสวยงามมากๆเลยนะคะคุณผู้ชม แล้วดูสิคะคุณผู้ชมคะสวยขนาดนี้ อยากเป็นเจ้าของไหมคะ ตอนนี้ลูกค้าแบบกำลัง เดินชมอยู่ นะคะ ลูกค้ากำลังเดินชมอยู่ตรงนั้นนะคะ เข้ามาโอ้โหดอกไม้สวยจังเลย โอ้โหดอกไม้สวยมาก มาถึงแล้วนะคะ เข้าไปข้างในลูกค้ามาชมบ้านนะคะ โอ้สวยมากค่ะ รถก็สวยบ้านก็สวยเหมาะกันมากเลย